เมื่อความรักครอบงำจนกลายเป็นความหลงทำให้เธอได้แต่ตกอยู่ในวังวนแห่งตัณหาที่ไม่อาจจะหาทางออกได้นะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของเซโลสาวน้อยวัย สิบหก ปี เธอนั้นอกหักร้องไห้เสียใจนะครับจนได้มาเจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีอายุมากกว่าและหลังจากที่ทั้งสองคนได้เจอกันนะครับเธอก็ได้ตกอยู่ในความคลั่งไคล้หมกมุ่นกับเรื่องบนเตียงอย่างมากเธอนั้นมอบทั้งกายและใจให้กับเขาจนในวันหนึ่งเธอก็ได้รู้นะครับว่าเขามีผู้หญิงคนใหม่แต่ว่าความหลงไหลของเธอที่มีต่อเขาก็ยังไม่หมดสุดท้ายแล้วเรื่องราวของสาวคลั่งรักจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง Abzurdah หลง หนังเริ่มมาที่เซโลสาววัย สิบหก ปีนะครับที่เพิ่งจะโดนแฟนหนุ่มทิ้งมาหมาดๆแล้วเธอนั้นก็เสียใจเจ็บปวดอย่างมากกับความรักในครั้งนี้เธอนั้นได้แต่ร้องไห้ฟูมฟายอยู่ในห้องแต่ว่าในระหว่างที่เธอกำลังฟูมฟายอยู่นั้นมันก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งทักเข้ามาในแชทนะครับและเขานั้นก็ชมว่าเธอสวยเซโลก็เลยได้พูดคุยกับเขาซึ่งมันก็ทำให้เธอนั้นอารมณ์ดีขึ้นมาทันตาเห็นโดยเซโลเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับเธอก็เลยบอกกับพ่อแม่ว่าเธอต้องการไปพบจิตแพทย์เพราะว่าเธอก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอาจจะแปลกกว่าคนอื่นทำให้เข้าสังคมไม่ได้แต่ว่าพ่อแม่เธอก็ไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็มองว่ามันไม่น่าจะถึงขนาดต้องไปหาหมอละมั้งซึ่งเซโลเองก็ยังยืนยันว่าเธอต้องการไปจริงๆนะครับไม่อย่างนั้นเธอก็ต้องย้ายไปเรียนที่อื่นซึ่งต่อมาเธอก็เริ่มจะเบื่อนะครับในการคุยกับพ่อแม่เธอก็เลยขึ้นไปคุยแชทกับหนุ่มคนนั้นต่อโดยหนุ่มคนนี้ก็มีชื่อว่าอาเลโจเธอได้คุยกับเขาเยอะมากนะครับจนทำให้เธอเนี่ยเริ่มรู้สึกสนิทกับเขามากขึ้นแม้จะยังไม่เคยเห็นหน้าเลยก็ตามและเธอนั้นก็มักจะเล่าเรื่องราวความรู้สึกต่างๆในชีวิตประจำวันให้กับอาเลโจฟังนะครับซึ่งในแชทที่เซโลกับอาเลโจอยู่มันก็เหมือนเป็นกลุ่มแชทนะครับที่มีคนอยู่หลายคนในนั้นแล้วในตอนนี้เนี่ยกลุ่มก็มีการนัดเจอกันที่ร้านอาหารอาเลโจก็เลยชวนเซโลให้มาเจอกับเขาในงานนี้เซโลก็เลยไปขอพ่อกับแม่นะครับเพื่อจะไปในงานแต่ว่าพ่อกับแม่เนี่ยก็ห้ามเอาไว้เพราะว่าพวกเขาก็คิดนะครับว่าเธอยังไม่รู้จักกับคนพวกนั้นดีและการไปเจอตัวจริงมันก็ไม่เหมือนกับในแชทมันอันตรายเกินไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็ตื้อจนได้แม่ของเธอก็เลยขับรถไปส่งและเมื่อไปถึงเซโลก็ได้เจอกับทุกคนในกลุ่มครับแล้วก็ได้เจอกับอเลโจครั้งแรกซึ่งเมื่อเธอเจอกับเขาเธอก็รู้สึกประทับใจเขาในทันทีโดยในระหว่างที่คุยกันอยู่อาเลโจเนี่ยก็คอยขยับเข้ามานั่งใกล้เซโลขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าเธอก็ได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำอาเลโจเนี่ยก็ตามเธอมาด้วยแต่ว่ายังไม่ทันจะได้คุยอะไรกันครับแม่ของเซโลเนี่ยก็มารับเซโลก็เลยบอกลาอาเลโจและเขาก็ได้ขอจูบเธอก่อนกลับแต่ว่าเซโลเนี่ยก็ปฏิเสธไปนะครับและก็รีบไปหาแม่ซึ่งที่เธอทำแบบนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเธอไม่ชอบนะครับแต่ว่าเธอนั้นเขินจนทำตัวไม่ถูกต่างหากและในตอนนี้เซโลก็ตกหลุมรักอเลโจเข้าแล้วนะครับเธอได้เปิดใจแล้วก็เผยความรู้สึกให้กับเขาอย่างเต็มที่ซึ่งอเลโจเองก็รู้สึกเหมือนกันต่อมาทั้งสองคนก็เลยนัดเจอกันอีกครับอาเลโจก็ได้ขับรถพาเซโลไปที่บ้านแล้วทั้งสองคนก็ได้นั่งคุยกันนะครับแต่ว่าความรู้สึกที่มีให้กันตอนนี้มันก็ห้ามเอาไว้ไม่อยู่พวกเขาได้โผล่เข้าจูบกันอย่างดูดดื่มนะครับและอาเลโจเนี่ยก็ได้พาเซโลเข้าไปยังห้องนอนของเขา เขาได้ถอดเสื้อผ้าของเธอออกทีละชิ้นทีละชิ้น แล้วก็ได้เข้าไปเล้าโลมเซโร่นะครับ แต่ว่าอยู่ๆเซโร่ก็บอกว่าเธอยังไม่พร้อมในตอนนี้ มันเร็วเกินไป อเลโจเนี่ยก็เลยบอกนะครับว่าถ้าแบบนั้นเขาจะไม่ทำอะไรเธอ ถ้าเธอไม่อยากจะทำ ซึ่งในคืนนั้นทั้งคู่เนี่ยก็เลยแค่นอนกอดจูบกันครับ ไม่มีอะไรมากกว่านั้นต่อมาอาเลโจเนี่ยก็ขับรถมารับเซโร่ที่โรงเรียนนะครับ แล้วก็พาเธอไปที่บ้านเหมือนเดิม ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ยังคงไม่ได้มีอะไรกันนะครับ ได้แค่กอดจูบกันเท่านั้น แต่ว่าทุกครั้งที่มาเนี่ยเซโร่ก็จะถอดเสื้อผ้าออก แล้วก็เข้าไปกอดจูบกับเขา และเธอก็มักจะใช้เวลาอยู่ที่บ้านของอาเลโจจนถึงในตอนมืดก่อนที่จะกลับบ้านซึ่งต่อมาในคืนหนึ่งเธอก็ได้กลับมาที่บ้าน แล้วก็พบว่าแม่เนี่ยแอบดูสมุดบันทึกส่วนตัวของเธอนะครับ แล้วก็ได้รู้เรื่องราวของอาเลโจ มันทำให้เซโร่เนี่ยรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก แม่ของเธอก็ได้เตือนนะครับ ว่าจะมีแฟนหรือไปเจอกับเขาก็ได้ แต่ว่าห้ามมีเซ็กกันเด็ดขาด ซึ่งแน่นอนครับว่ายิ่งห้ามเนี่ยมันก็เหมือนยิ่งยุ พอวันต่อมาเซโร่เนี่ยก็เลยไปที่บ้านของอาเลโจเหมือนเดิมครับ แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเธอก็เลยเต็มใจโบ๊ะบ๊ะกับเขาในที่สุดจากนั้นเมื่อความสัมพันธ์มันลึกซึ้งมากขึ้นนะครับ เซโร่ก็คลั่งรักหนักมากกว่าเดิมไปอีก แล้วเธอนั้นก็อยากจะเปิดตัวอเลโชมากๆ แต่ว่าอเลโชเนี่ยก็บอกนะครับว่าอยากจะเก็บเรื่องนี้เอาไว้ก่อน เขาอ้างว่าเขาไม่อยากจะให้คนอื่น มายุ่งมากมายกับเขา ซึ่งเซโร่เองก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเธอก็ต้องยอมทำตามที่อเลโชบอกต่อมาเนี่ยแม่ของเซโร่ก็ได้เข้ามาคุยด้วยนะครับ โดยแม่นั้นก็เป็นห่วง แล้วก็อยากจะดูแลไม่ให้เซโร่เตลิดไปกับความรักนะครับ แต่ว่าเซโร่เนี่ยด้วยความที่เป็นวัยรุ่น เธอก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอกครับ เธอยังสนุกอยู่กับอเลโจเรื่อยๆ จนอยู่มาวันหนึ่งอเลโจเนี่ยก็หายไปทั้งวันครับ ไม่ค่อยตอบ คุยน้อยลง จนทำให้เซโร่เนี่ยรู้สึกเสียใจมาก เพราะว่าด้วยความที่เธอเนี่ยไม่มีเพื่อนอยู่แล้ว บวกกับอเลโจเนี่ยยังมาหายเงียบไปอีก มันก็เลยทำให้ยิ่งรู้สึกเหงามากกว่าเดิมจากนั้นต่อมาอเลโชเนี่ยก็ชวนเธอไปที่บ้านนะครับ แล้วก็ได้โบ๊ะบ๊ะกันตามระเบียบ และหลังจากเสร็จกิจเธอก็ได้ถามนะครับ ว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยเธอเป็นอะไรกันแน่ เพราะดูเหมือนว่าเขาตอนนี้จะไม่ค่อยสนใจเธอเท่าไหร่ อาเลโชเนี่ยก็เลยตอบไปนะครับ ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากนักหรือไง เซโร่ได้ยินแบบนั้นเธอก็เสียใจอย่างมากครับ วิ่งหนีเข้าไปร้องไห้ในห้องน้ำ เธอได้พยายามบอกอเลโชนะครับว่าเขาคือความรัก และก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอแล้ว แต่ไม่ว่าเธอจะพูดยังไงเนี่ยก็ไม่มีเสียงตอบกลับ เธอก็เลยเปิดประตูออกไปดูนะครับ และก็พบว่าอเลโจเนี่ยไม่อยู่ซะอย่างนั้น ทำเอาเซโร่เนี่ยถึงกับช็อก แล้วก็เสียใจอย่างมาก เธอได้พยายามติดต่ออเลโจ แต่ว่าเขาก็ไม่รับสายต่อมาเซโร่เนี่ยก็นั่งรถไปหาอเลโจที่บ้านนะครับ แล้วก็ได้ขอร้องให้เขาเปิดประตู แต่ว่าอเลโจเนี่ยก็ไม่ยอมเปิด พร้อมกับบอกให้เซโร่เนี่ยกลับบ้านไปซะ เซโร่ก็เลยได้แต่นั่งร้องไห้ท่ามกลางสายฝน ด้วยความที่เสียใจอย่างมาก จากนั้นเวลาก็ผ่านไปหนึ่งปีนะครับ โดยในทั้งปีนี้เซโร่เนี่ยก็ไม่ได้เจอ แล้วก็ไม่ได้คุยกับอเลโจเลยแม้แต่ครั้งเดียว และในวันนี้ก็เป็นวันเกิดครบอายุ สิบแปด ปีของเธอด้วยครับ เธอก็ได้แต่ฉลองวันเกิดคนเดียวแบบเหงาๆ ซึ่งสภาพจิตใจของเธอก็แย่ลงอย่างมาก เธอไม่สามารถลืมอเลโจได้ครับ และทุกครั้งที่นึกถึง มันก็ทำให้เธอนั้นเจ็บปวดใจอย่างมาก จนสุดท้ายแล้วเธอก็ห้ามใจไม่ไหว ต้องออกไปหาอเลโจที่บ้านครับ และเมื่อเธอเจอกับเขา เธอก็ได้พยายามเข้าไปจูบเขานะครับ แต่ว่าอเลโจเนี่ยก็ปฏิเสธ เซโลเนี่ยก็เลยยื่นหน้าเข้าไปจูบเขาอีกครั้ง แล้วทีนี้ทั้งสองคนก็เลยจัดกันในโรงจอดรถ แต่ว่าในขณะที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มครับ อยู่ๆก็มีคนเข้ามา พวกเขาก็เลยหยุดกิจกรรมไว้ และคนที่เข้ามาก็คือแฟนใหม่ของอเลโจนั่นเองครับ เซโลได้รู้แบบนั้นเธอก็เสียใจอย่างมาก เธอได้พิมพ์ข้อความไปบอกอเลโจในแชทว่าถ้าเกิดเธอแต่งตัวสวยๆ เหมือนกับแฟนใหม่ของเขา เขาจะหันมาสนใจเธอหรือเปล่า แต่ว่าอเลโจเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมาจากนั้นต่อมาครับเซโลเนี่ยก็คิดจะย้ายไปอยู่ใกล้ๆกับอเลโจมากขึ้น เซโลได้บอกในแชทนะครับให้อเลโจได้รู้ว่าเธอกำลังจะย้ายไปเรียนใกล้ๆบ้านของเขา แต่ว่าอเลโจก็บอกนะครับว่าเธอจะทำแบบนั้นทำไม ในเมื่อเขามีแฟนใหม่ไปแล้ว ซึ่งเซโลเองก็ไม่สนใจครับ แล้วเธอก็ได้ขอให้อเลโจมาเจอกับเธอด้วย แต่ว่าอเลโจเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไร โดยตอนนี้เนี่ยร่างกายของเซโลเนี่ยก็ค่อยๆแย่ลงนะครับ ถึงขั้นอ้วกออกมาเป็นเลือด เพราะว่าเธอเองก็ไม่ยอมกินอะไรเลยนอกจากน้ำเปล่า จนสุดท้ายแล้วเธอก็ได้รู้นะครับว่าเธอเป็นโรคอะโนเร็กเซีย หรือว่าโรคกลัวอ้วนนั่นเองครับ ซึ่งมันก็เป็นโรคทางจิตใจที่คนป่วยโรคนี้จะคิดว่าตัวเองนั้นอ้วน แล้วก็พยายามจะไม่กินอะไรเลยครับ หรือถ้ากินอะไรเข้าไปก็จะอ้วกออกมา เพื่อจะให้ตัวเองดูผอมตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันก็เป็นอันตรายต่อร่างกายมากๆ ต่อมาอเลโจเนี่ยก็ได้ให้เซโลไปหาที่บ้านครับ เซโลเนี่ยก็รีบไปทันที โดยที่เธอก็ได้ถามนะครับว่าเธอมาแบบนี้แฟนของเขาจะไม่ว่าอะไรเหรอ แต่ว่าอเลโจเนี่ยก็ไม่ได้สนใจ และก็ดูเหมือนว่าเขาแค่อยากจะมีอะไรกับเซโลเท่านั้น ทั้งคู่เนี่ยได้โบ๊ะบ๊ะกันนะครับ และเมื่อถึงตอนดึกเธอก็ต้องรีบกลับเพื่อไม่ให้ถูกแม่จับได้แล้วเซโลเนี่ยก็อยู่ในวังวนความสัมพันธ์แบบนี้มาเรื่อยๆ บวกกับร่างกายที่ค่อยๆผอมลงครับ จนวันหนึ่งอาเลโจเนี่ยก็บอกกับเซโลว่าเขากำลังจะย้ายบ้านไปอยู่กับแฟนใหม่อีกคนนึงที่เพิ่งคบกันได้ไม่นานนะครับ โดยแฟนใหม่คนนี้ก็เป็นม่ายลูกติด ซึ่งแปลว่าเขาจะไม่สามารถมีความสัมพันธ์กับเซโลได้อีก เซโลเนี่ยก็เลยบอกอาเลโจไปนะครับว่าเธอกำลังป่วย แต่ว่าอาเลโจเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยสักนิด แล้วก็บอกกับเธอนะครับว่าให้ไปหาอะไรกินซะก่อนที่เขาจะเดินจากไปแล้วในตอนนี้เซโลเนี่ยก็เลยแย่ลงไปอีกครับ นอกจากไม่กินข้าว เธอก็ยังทำร้ายตัวเองเป็นการระบายความเสียใจอีกด้วย เธอได้พยายามโทรหาอาเลโจแทบทุกวันเลยนะครับ ซึ่งแม้ว่าแฟนใหม่ของอาเลโจจะเป็นคนรับสาย เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น เพราะว่าสิ่งเดียวที่เธอต้องการก็คือการคุยกับอาเลโจ เธอไม่สามารถตัดใจจากเขาได้ แม้ว่าเธอจะเจอผู้ชายคนใหม่แล้วก็ตาม จากนั้นต่อมาเซโลเนี่ยก็ผอมลงเรื่อยๆนะครับ จนร่างกายเหลือแต่กระดูก แต่ว่าข่าวดีก็คืออเลโจติดต่อเธอกลับมาแล้ว ซึ่งเธอก็ได้เล่นตัวอยู่สักพัก ไม่ยอมรับสายเขาอยู่วันสองวันนะครับ เพื่อจะให้อเลโจรู้สึกคิดถึงเธอบ้าง และในที่สุดเธอก็ได้เจอกับเขาอีกครั้ง เขาได้ขับรถพาเธอไปโบบะด้วยครับ แต่ว่าในระหว่างที่กำลังจะเริ่มกิจกรรมกัน อยู่ๆอเลโจเนี่ยก็หยุดชะงัก เพราะว่าเขารู้สึกว่าเซโลเนี่ยผอมเกินไปแล้ว จนทำให้เขาคิดว่าเธอกำลังป่วยหนัก เขาก็เลยบอกให้เธอไปหาหมอซะ แต่ทว่าการมาเจอกันในครั้งนี้แฟนของอเลโจเนี่ยเหมือนจะรู้เรื่องด้วยนะครับ ซึ่งอเลโจเนี่ยก็คิดกับเซโลเป็นเหมือนแค่ที่บำบัดอารมณ์ความใคร่ส่วนตัวเท่านั้น แต่ว่าเซโลเธอก็ต้องการความรักจากเขาครับ เธอยอมทำทุกอย่าง และก็ยอมจะเป็นอะไรก็ได้ เพียงแค่ได้อยู่กับอเลโจเท่านั้น ต่อมาเซโลก็ย้ายไปอยู่อพาร์ตเมนต์คนเดียวนะครับเพื่อจะได้สามารถนัดเจอกับอเลโจได้โดยที่ไม่ต้องไปบ้านของเขาที่มีแฟนกับลูกของเขาอยู่ซึ่งมันก็เข้าทางอเลโจครับเพราะว่าเขาก็ต้องการแค่มีเซ็กกับเธอเท่านั้นแต่แล้ววันหนึ่งที่เขามาเจอกับเซโลเธอก็ได้เรียกร้องความต้องการในตัวเขามากเกินไปครับจนทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดก็เลยออกจากห้องไปซึ่งในวันหนึ่งร่างกายของเซโลเนี่ยก็ทนไม่ไหวครับเธอเป็นลมล้มลงที่โรงเรียนจนพีลี่เพื่อนคนเดียวของเธอก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้แล้วพีลี่เนี่ยก็ได้โทรบอกพ่อกับแม่เซโลครับจนพวกเขาต้องรีบมาซึ่งมันก็ทำให้เซโลเนี่ยไม่พอใจอย่างมากที่พ่อกับแม่ของเธอมาที่นี่เธอได้พยายามหนีและก็ไม่อยากจะให้พ่อแม่พาเธอไปหาหมอนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็ต้องยอมไปในที่สุดและหมอก็ได้แนะนำนะครับว่าให้เธอไปพบกับจิตแพทย์เพื่อบำบัดควบคู่กันไปด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเซโลก็ไม่ได้ต้องการจิตแพทย์แล้วพ่อกับแม่ของเธอก็ได้ขอร้องนะครับจนเซโลเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกก็เลยต้องยอมเพราะว่าเธอจะได้ฟื้นฟูร่างกายและก็จิตใจของเธอด้วยโดยเธอก็ได้พยายามกินอาหารแม้จะนิดเดียวก็ยังดีนะครับซึ่งมันก็เป็นความทรมานอย่างมากจนเธอนั้นรับแรงกดดันนี้ไม่ไหวเธอก็เลยหนีออกจากบ้านแล้วก็ไปที่บ้านของอเลโจนะครับแต่ว่าอเลโจเนี่ยก็ได้ปิดประตูใส่พร้อมกับไล่ให้เธอกลับไปซะซึ่งมันก็ยิ่งทำให้เซโลเนี่ยแย่ลงไปอีกจนเธอเนี่ยตัดสินใจจบชีวิตแล้วก็จะไม่อยู่โลกนี้อีกต่อไปแล้วเซโลได้ทำร้ายตัวเองนะครับแล้วก็นอนหลับไปและก็ไม่หวังว่าจะตื่นขึ้นมาอีกแต่ว่าพ่อแม่ของเธอก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ทำให้เธอนั้นรอดชีวิตมาได้ซึ่งหลังจากนั้นเซโลก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับเธอตั้งใจเข้ารับการรักษาพร้อมกับพบจิตแพทย์เรื่อยๆจนเวลาก็ผ่านไปหลายปีเธอก็สามารถกลับมาเป็นเซโลที่น่ารักคนเดิมได้และก็เข้าใจชีวิตมากกว่าเดิมครับและในที่สุดเธอก็ได้มีครอบครัวมีลูกแล้วก็มีชีวิตที่มีความสุขได้แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้เป็นหนังอาร์เจนตินาสะท้อนความรักในวัยรุ่นนะครับที่บางครั้งเนี่ยอาจจะยังแยกแยะกันไม่ออกระหว่างความรักกับความหลงซึ่งหากต้องการดูเต็มเรื่องสามารถดูได้ใน Netflix นะครับและมีความเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตามกดแชร์และขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ